โอ้แตกต่างมากค่ะ <laughs> มากคือตอนแรกที่พี่ดาวไม่ได้ใช้เนี่ยนะคะพี่ดาวขึ้นมาดูสวนคือมันติดดอกออกมาก็จริงแต่ว่าแต่ว่ามันหลุดร่วงมีปีหนึ่งได้สองลูก
<laughs> มากมากเลย อืม ครับ
สามลูกแค่นี้เอง
อ่าอ่า
แล้วแล้วทีนี้ทำให้คุณลุงอะถอดใจคือไม่ไม่อยากทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเห็นพี่ดาวอะทำสวนนู่นนี่นั่นเขาก็เลยว่าเออมาทดลองให้ให้ดูหน่อยช่วยทำหน่อยว่ามันจะได้ผลไหม
อืม
อ่ะก็เลยทำมาแล้วก็ตั้งใจด้วยตัวนี้เลยค่ะเพราะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงดอกอ่าใบสวยใบหนาเรายิ่งช่วงที่จะออกดอกมาเนี่ยนะคะดอกเยอะมากแล้วก็ดอกเนี่ยยาวสวย
อืม อืม อ่า
หนาค่ะ
ครับแล้วพอปีแรกที่ได้ผลผลิตเป็นยังไง
อ่ะ
แบบสองสาม
พี่ดาว
ค่ะ
ลูกเนี่ยนะจากสอง
อ่ะ
จากสองสามลูกเนี่ย
สามลูก
อ่าใช่รอบแรกเนี่ยนะคะพี่ดาวได้ประมาณตันกว่าๆจำนวนต้นยี่สิบห้าต้นสี่ร้อยลูก
อ่า จากที่ได้แค่สองสามลูก
ใช่ค่ะ
ทั้งยี่สิบห้าต้น
ใช่ค่ะ
นี่มันสุดยอดจริงๆนะสามเกลอเวอร์แพนนี่เลยนะที่ที่ช่วยพี่ดาวมาปีแรกแบบนั้นเลย
ใช่แล้วก็หญิงเกษตรด้วยค่ะ
อ่าอ๋อ
หญิงเกษตรทางดิน
พี่ดาวก็ยังใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆและปีที่สองเป็นไงผลผลิต
ใช้ใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยค่ะ ปีที่สองต้นขยายใหญ่ขึ้น
อืม
กิ่งเนี่ยเมื่อก่อนกิ่งมันจะผอมแต่เนี่ยกิ่งมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นอ่าแล้วเสร็จทีนี้ปีที่สองเนี่ยพี่ดาวก็ได้มาประมาณสองตันสองตันครึ่ง
ครับ จำนวนต้นเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
แล้วต้นทุนที่ทำไปต่อปีอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่ดาวคิดว่ามันเยอะมันน้อยหรือมันใช้ไปเท่าไหร่หรือยังไงแบบไหน
ต้นทุนเนี่ยนะคะเราใช้สามเกลอเวอร์เพนเนี่ยปีแรกเนี่ยพี่ดาวใช้ไปแค่ประมาณสองหมื่นได้ที่
ปีแรกใช่ไหม ใช้ไปสองหมื่นได้ตันกว่า
ค่ะ ที่ได้ตันกว่าค่ะ
อ่า
ทีนี้พอปีที่สองพี่ดาวก็ใช้ประมาณอ่าสามหมื่นสามหมื่นสาม
อ่า
ตรงนี้พี่ดาวจดไว้สามหมื่นสามแล้วก็ปีปีนี้ค่ะใช้เยอะกว่าเพราะว่าผลผลิตอ่ะคือมันมันเป็นเยอะกว่าแล้วต้นมันโตกว่าเราต้องใช้
อ่า
เราต้องเพิ่ม
เพิ่ม
อ่า
ค่ะปีนี้สามหมื่นเกือบจะสี่หมื่นแล้วค่ะ
คือต้นทุน
ต้นทุนแต่ยังไม่ได้ตัด
แต่ลูกยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ตัดอ่าได้ประมาณการได้หรือไปหรือยังไงแบบไหนหรือว่าคาดการไหม่
ใช่ใช่ เอ อคาดการไว้คือรุ่นแรกเนี่ยค่ะก็ประมาณหนึ่งตันแล้วก็มันมีรุ่นรุ่นสองเนี่ยค่ะก็สักประมาณสองสองตันได้ก็จะประมาณมกรา
แต่รุ่นแรกนี่กำลังจะตัดใช่ไหมคะกำลังจะตัดละ
ใช่ค่ะ กำลังจะตัดสิ้นเดือนนี้
คาดว่าน่าจะตันกว่าแล้วก็รุ่นที่สองก็คาดว่าน่าจะสองตันกว่า
ค่ะ ค่ะ
จากที่ผลผลิตยี่สิบห้าต้นทั้งปีได้แค่สองสามลูก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับพี่ดาวทราบใช่ไหมว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นลูก
ค่ะ
แต่รุ่นแรกนี่กำลังจะตัดใช่ไหมคะกำลังจะตัด
ใช่ค่ะ แล้วก็มันมีรุ่นรุ่นสองเนี่ยค่ะก็สักประมาณสองสองตันได้ก็จะประมาณมกรา
แต่รุ่นแรกนี่กำลังจะตัดใช่ไหมคะกำลังจะตัดละ
ใช่ค่ะ กำลังจะตัดสิ้นเดือนนี้
คาดว่าน่าจะตันกว่าแล้วก็รุ่นที่สองก็คาดว่าน่าจะสองตันกว่า
ค่ะ ค่ะ
จากที่ผลผลิตยี่สิบห้าต้นทั้งปีได้แค่สองสามลูก
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับพี่ดาวทราบใช่ไหมว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นแนวชีวภาพหรืออินทรีย์นั่นเองแล้วก็ยังกล้าใช้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะไม่ค่อยพึ่ง
ใช่จะไม่ค่อยเปิดใจ
กับอินทรีย์ความเป็นอินทรีย์ความเป็นชีวภาพถูกไหมเพราะว่ามันกลัวว่าจะไม่ได้ผลผลิตดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ กลัวว่าจะช้า
อื ม
อ่ากลัวว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้พออยู่บนเขาแบบเนี้ย
อืม
เวลาที่เราใช้คู่หูอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราใช้ยังไงคะ
บนเขาอ่าซองซองนี้นะคะพี่ดาวจะใช้ถังเขียวสองช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อน้ำ
สองช้อนแม
สองช้อ่นใหญ่
สองช้อน
ของช้อนใหญ่
เพราะว่าซองเนี้ยพี่ดาวตวงแล้วมันได้สิบช้อนต่อหนึ่งซอง
อืม อ่า อ่าสอง
อ่าค่ะอ่ะ
สองช้อน
ช้อนเนี่ยสองช้อนที่ท่านเห็นน่ะต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม
แล้วมีหญิงเกษตรด้วยใช้หญิงเกษตรด้วย
มีหญิงเกษตรด้วย
ใช้ยังไงคะ
หญิงเกษตรเนี่ยทางทางดินเนี่ยนะคะพี่ดาวใช้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นลูกเนี่ยเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งอ่า
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเป็นลูก
แต่ว่าถ้าเกิดออกดอกมาเนี่ยยี่สิบวันครั้ง
ยี่สิบวันครั้ง
ค่ะ
อืม
อืม
ยี่
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร
หญิงเกษตรไม่มีสูตร
ค่ะ
แล้วคิดยังไงคะทำไมถึงใช้
ก็เพราะว่าตอนแรกที่ใช้เนี่ยตอนเริ่มใช้เนี่ยดอกมันกำลังมีใช่ไหมคะกำลังกำลังเริ่มจะออกดอกเนี้ยพอใช้ไปสักประมาณสิบวันอย่างเงี้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าดอกมันขยายใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะคะแล้วก็เกสรข้างในดอกเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นมัน
ครับ อืม ครับ อืม
ตัวเมียกับตัวผู้นะตัวผู้เยอะอ่าตัวผู้เยอะขึ้น
จะมีเยอะ ใช่ตัวเมียกับตัวผู้มันมันมันจะเยอะมาก่อนเราใช้
อืม
อืม
เคมีอ่าเกสรมันน้อย
ครับ